เอ้า ก็โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ RU and Pro XX นะครับ วันนี้ก็มาอยู่เกม Minecraft ทำอะไรก็ได้ EP 4 นะครับ ยูฮู นี่นะครับผม ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ ผมก็จะทำอะไรเพิ่มเติมนะนี่ ท่านผู้ชมครับ ผมได้เปลี่ยน skin ใหม่แล้วนะ นี่ เป็น skin อันนี้เลย คือ skin อะไร เป็น skin ปีศาจนะครับ เป็นคนนั่นแหละ เป็นครึ่งหนึ่งดำแบบ เป็นลูกของ เอาง่ายๆ เป็นลูกของ Herobrine นะ วัด <laughs> หิมะตก เอาง่ายๆนะครับ เป็นลูกของ Herobrine ก็เห็นไหมครับ มันมีเขาด้วยครับ มีเขาแล้ว ตาขาว แล้วเสื้อมีไฟ ลูกของ Herobrine นะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง โอเค นี่นะครับ จะมีผ้าคลุมนะ เห็นไหมครับ นี่ ผ้าคลุมของจริงด้วย นี่ เห็นไหม นี่ เห็นไหม ว่ามันไอ้นี่ได้ ผ้าคลุมของแท้ โอเค เดี๋ยวผมขอปรับเป็นมุมมองเดิมนะ แล้วผมก็จะมารีวิวอะไรเพิ่มเติม แล้วก็สร้างบ้านเพิ่มเติมนะ ไป โอเคครับ ผมได้กลับมาแล้ว โอ้โห ฝนตกแถมหิมะตก มาหลบบนหลังคาน่าจะเป็นอะไรที่ดี หิมะตก ข้างบนหลังคาจะมีหิมะ ไอ้นี่ไหมน่ะ ไม่มีนะ น่าจะไม่มี ไม่มี ทำไมฝั่งนี้มีวะ เนี่ย ท่านผู้ชม อุ๊ย หายแล้ว โชคดีหน่อย โอเคนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไร แป๊บนึง นี่นะครับ รางรถไฟ ผมจะพาไปที่หนึ่ง ไป โห มืด บ้านเรานี่มันสวยจริงเลย สวยจัดประหลัดจังบอก ประหลัดบอกก็เลยต้องสวยจัด ใช่เปล่าวะ <laughs> ฝนตก ฟ้าคะนอง นี่จะมาที่ตรงนี้นะครับ เป็น ไม่มีป้ายด้วย ที่ทำงานตัดต้นไม้และปลูกพืช ปลูกพืชแต่มันอันนี้มันโตแล้วนะ มันไม่โตเพราะอะไร รู้กันอยู่ รู้กันอยู่ว่ามันอยู่ใกล้เกินไปไงมันก็เลยไม่โต ผมขอซ่อมเขานะ นี่ เจ๊โตนะ มันมีต้นไม้บังด้วย เอฟเฟกต์ใหม่ด้วยนะ ถอยจะโตกันวะ ตัวต้องใช้นี่เร่งแล้ว แต่ผมจะลองเร่ง ต้องเร่งด่วน เฮ้ย โอ้โห โอ้ย ต้องเร่งโอ้ยมีเสียงไม้ด้วยขอโทษนะครับแล้วมีเสียงผ้าด้วยนะก็เพราะว่า หน้าคอมผมมันต้องมีผ้าเนาะมันหนาวช่วงนี้ <laughs> มีผ้าห่มตอนทำงาน โอ้ย อ๋อ ลงเก็บต้นไม้ แต่ต้นนี้สูงอ่ะ ดีดี <laughs> ต้นนี้สูงกว่าเพื่อนเลย กินเยอะไปเนี่ย สองต้นสุดท้ายนะ โอ้โห เบนล็อกเอาอยู่ได้ไงวะท่านผู้ชม เยอะขนาดนี้ มากลับบ้านกันเถอะ เช้าแล้วใช่ปะ เช้าแล้วแล้วฝนตกแล้วท้องฟ้าเป็นแบบนี้ว่าเช้าแล้ว รางรถไฟบ้าเลยว่าอยู่ข้างบนฟ้า <laughs> ดูดิรถไฟบ้าเลยดูดิจะถึงก้อนเมฆอยู่แล้ว <laughs> ดูดิดูข้างล่างเนี่ยโอ้โหข้างล่างโคตรสูง สูงมากเลยข้างล่างเป็นมหาสมุทรนะท่านผู้ชม ดูดิแล้วดูบ้านผมดิบ้านลอยฟ้า จะลอยไปไหนฮะ แค่หลังคาก็ถึงก้อนเมฆแล้วเนี่ยเลยก้อนเมฆแล้ว ถึงอวกาศเลยนะเอาหลังคาผมเนี่ย มันถึงอวกาศจริงๆนะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู โอเค เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันสูงกว่าก้อนเมฆอะแต่ถ้ามันสูงกว่าก้อนเมฆแปลว่าถึงอวกาศแต่ไม่ได้ถึงอวกาศหรอกก็ยังตรงแถวแถวโลกอยู่ ไม่ถึงอวกาศหรอก นะ โอ้ปวดขี้จังเลยแฮะ FC ทำเหมือนมาก ดู รสชาติดีแฮะไม่ใช่แล้ว ปิดเลย โย่ เบ้อเบ้อเบ้อ มีอะไรอีก มีอะไรอีก โห ในกล่องนี้ไม่คิดจะมีอะไรเลยเหรอ เดี๋ยว ผมต้องไปเคลียร์หิมะข้างบนนั้นน่ะ ไม่งั้นมันจะติดตลอดไปน่ะ เนี่ยผมต้องมาเคลียร์เนี่ย สวยแล้ว ต้องมาเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ เบรกเคลียร์ เคลียร์ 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 เคลียร์ให้หมด โอ้โห เคลียร์ยังไงก็ไม่มีวันหมดเนี่ย โอ้ ไม่หมดด้วยนะ เฮ้ย ใจเย็นๆ ยังไม่ถึงไม่กี่ปีแล้วเฮ้ย เฮ้ย ผมว่ารอให้หิมะมันหยุดก่อนไหม แล้วเดี๋ยวค่อยมาไอ้นี่ ให้หิมะมันอยู่ก่อนนะ ถ้าเราทำต่อไปเรื่อยๆหิมะมันก็ ติดอยู่นี่แหละ ยอม บนหลังคาทำไมมีวะ ขนาดมีกองไฟนะ แต่ถ้ามันติดอีกนี่ไม่ใช่แล้วนะ บนหลังคาเนี่ยมีไฟ นั่นทำไมข้างบนมันไม่ติดวะ ข้างบน คือข้างบนมันสูงกว่านะ ใช่หรือเปล่าวะ ไหนลองมาเทียบกันดิ ถ้าอันนั้นสูงกว่าแปลว่า อันนี้สูงกว่า <laughs> สูงกว่าหลังคาเลยโว้ยแววตา ลงแป๊บ ร้านอาหารผม มีหลังคาทำไมวะเนี่ย เผื่อไม่ เผื่อหลังคามันรั่วไง กันดงกันแดด คือ โชคดีไปไหนอ่ะ อาจจะมีเสียงพัดลมนะ อยากเล่นน้ำจังเลย อยากเล่นน้ำจังเลย แต่ ฝน ฟ้าคะนอง โอ้ต้องมาอาบตอนฝนตก แปลว่าเพิ่มน้ำในอ่างใช่ไหมเนี่ยฮะ เอ้า เอือ เปิดทิ้งมาเลย เสียค่าน้ำ แต่เฮ้ยแต่ก็หมู่บ้านเราก็โอเคนะ ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น โอเคเดี๋ยวผมจะสร้างอะไรเพิ่มเติมดีฮะ ผมว่ามัน ต้องบริการคนนุบๆหน่อย บริการคนนุบๆไม่เอาเดี๋ยวอ่ะบ้านเราเป็นบ้านหรู สร้างดินไม่ได้ นี่บ้านเราแบบต้องมีประตูมิติ แบบอะไรอ่ะใช่ป่ะ สู้แล้วเนี่ย ฮะ ผมไม่ไปนะ ก็รู้อยู่ว่าผมไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น บินก่อน เดี๋ยวลงอีก ผมจะไปสู้กับ Ender Dragon ก็ได้ แต่คลิปนี้ผมขอ 1,000 ไลค์ ได้ปะ อุ้ยโหผู้ติดตามน้อยขนาดนี้ขอ 1,000 ไลค์ ผู้ติดตามผมน้อยมากเลยนะ ประมาณ 6-7 คนน่ะ ประมาณ 6 คนน่ะท่านผู้ชม คือน้อยมากอ่ะ คือกำลังใจไม่มีทำคลิปเลย โอ้โห อะไรวะ อะไรวะ หืม อ้าว เป็นอะไรกันอะ อยากรู้ เอาวันครูไหม อ้าวเว้ย ไม่ใช่ นี่ แล้วเพิ่มความหรูหราด้วย เพิ่มความหรูหราด้วยกองไฟสีฟ้าของ Netherite เฮ้ย Netherite เลยเหรอ ไม่ใช่ โอเค ไฟแช็กอะ ไฟแช็ก นี่ เอาไป เอาไป แล้ว ตูม คุกกี้เพื่อส่งเสริมไม่ใช่ละ มา เฮ้ย เอาใหญ่เลยนะ Minecraft มันเอาใหญ่เลยนะ ไป อยู่ไหนวะ โอ้โห ชื่อโผล่เลย ทำอะไรก็ได้ มี Ender แล้วก็ Enderman ไม่ค่อยเกิด <coughs> เกิดยัง Enderman อะ โอเค เกิดแล้วใช่ปะ รู้สึกมาเร็วเกินไปหน่อย ใช่ปะ โอ้โห เลือดลดเป็นน้ำ เฮ้ย แต่หาอะไรสนุกสนุกไหม อย่าพึ่งไอ้หนู เจอดีแป๊บนึง นี้ สวย สู้เลย เอาเลย สู้เลย เอาไม่สู้วะ มันต้องมีซอมบี้ เฮ้ย อย่าร้อง อย่าร้อง ในคลิปพูดดัง มันต้องมีแบบ อะไรเชิดชูหน่อยวะ เอาไหม พาชาวบ้านไปกินของอร่อยไหม รู้สึกชาวบ้านแบบไม่ค่อยอร่อยเลยช่วงเนี้ย ไอตัวนี้เนี่ย คือไอตัวเนี้ยมันชอบออกมาตลอดเลยนะ ผมจะไปไหนอ่ะ โอ้แม่งหายตัว มันหายตัว หายตัวก็ไปไกล <laughs> เอ้ย ผมจะสร้าง Wither ดีกว่าไหม ให้มันปั่นป่วนกว่านี้ <laughs> เอาวะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย